เรื่องหนังเลยค่ะ หนังพุ่งสู่100 ล้านแล้วตอนนี้
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ก็ดีใจแหละดีใจอะค่ะ เพราะว่าก็ ส่วนตัวก็รู้สึกว่า มีความสุขตอนที่ทำงานอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ถ้าแบบไอ้ energy ตรงเนี้ยหรือว่า message หรือว่าไอ้มวล อารมณ์ความสุขซึ้งตรงเนี้ยมันสามารถถ่ายทอดมันไปทัชคนดูได้อะไรเงี้ยเราก็ดีใจดีใจกับทีมงานทุกคนดีใจกับพี่มุกอะไรเงี้ยค่ะ
เห็นว่าล่าสุดมีคุณสามี พาน้องไปเหมาพาน้องๆในบริษัทไป
เหมาโรงค่ะ
อ๋อ
ดูด้วยพี่น็อตอย่างเงี้ยคุณแม่
ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าก็คือ พาพนักงานไปชมกัน
ใช่
สามีสาย support เลย
ค่ะ ค่ะค่ะใช่ค่ะ
เขาดูแล้วเขามีแบบว่าแอบมาแบบว่าเมาเมาอะไรอย่างงี้ไหมแม่
จริงๆคือไปดูด้วยกันตั้งแต่รอบสื่ออยู่แล้วค่ะก็
อันนี้รอบที่เท่าไหร่คะพี่ พี่น็อตดูรอบที่เท่าไหร่แล้วแม่
พี่น็อตดูกี่รอบแล้วคะ
แกดูรอบเดียวก็ดูรอบเดียวค่ะชมก็เพิ่งได้ดู2รอบเองเนี่ยค่ะ
แฟนๆก็คือชมว่าแบบว่าโอ๊ยพ่อก็คือความพ่อน่ารักมาก
ค่ะก็ต้องนิดนึงมา
เออมีอีกไหมคะ
ค่ะ มีอีกไหมเดี๋ยวดูสถานการณ์ดูสถานการณ์ค่ะ
ตอนนี้ก็คือเหมาโรงกึ่งๆเนาะแม่เนาะ
ไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่ว่าไปชมกันเยอะเรียกว่าไปชมกันเยอะ
เรียกว่ายาว
ค่ะใช่
เรียกว่าพาหลายๆคนมาให้กำลังใจแม่ให้กำลังใจหนังไทยด้วย
ถูกต้อง ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อย่างหลายคนดูเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้ความสัมพันธ์ครอบครัวมันแบบว่าแน่นแฟ้นขึ้นอย่างเงี้ยแม่
คือ ชมว่าจริงๆก็ message แล้วก็เรื่องที่แบบสิ่งหนึ่งที่แบบตัวพี่มุกพุ่มกับอะไรเงี้ยก็อยากจะส่งต่อก็คือว่าเหมือนอยากให้ทุกๆคนดูแลความรักของตัวเอง ให้ดีขึ้นอะไรเงี้ยถ้ามีความรักดีๆแล้วก็ รักษามันหน่อยอะไรเงี้ยดูแลกันดีๆอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ถือว่าแบบว่าตรงตามใจคนเล่นเนาะคนนักแสดงทุกคนที่แบบว่าตั้งใจ
ค่ะ
ตั้งใจจะสื่อ
ถ่ายทอด
อะไรนะคะ
ตรงตามที่แบบนักแสดงทุกคนตั้งใจถ่ายทอดนะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอเค
เอาไปชมขอถามอีกเรื่องหนึ่งที่พาน้องไปนั่งเรือข้ามฟากค่ะ
เรือข้ามฟาก
อ๋อค่ะ
นั่นเป็นทริปอะไรยังไงคะ
หลายคน
อะไรนะจ๊ะ
เป็นทริปอะไรอะ
อ๋อไม่จริงๆคือนานแล้วเป็นเดือนเดือนแล้วค่ะแล้วก็
ลง
เป็นเดือน
ที่เรากลับมา
คือแบบคอนเทนต์มันมีค้างในโทรศัพท์เยอะแล้วก็แบบไม่ได้
สายคอนเทนต์แบบเรา
ใช่ แล้วก็ไม่ได้ลงแล้วก็ลืมไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอดีว่าญาติมาหาจากต่างประเทศแล้วเขาก็แบบอยากมาเดินไอคอนสยามอยากมานั่งเรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยพากันไปทานข้าวแล้วก็ ไปลงเรือกันแล้วก็ตอนแรกก็ในจินตนาการเราอ่ะเราก็นึกว่าเรือมันจะเหมือนแบบเวลาที่เราไปโอเรียนเต็ลหรือว่าไปแชงกรีลาแล้วก็เป็นเรือที่แบบมีแบบเหมือนเรือ อ๋อไม่ใช่จ้ะเป็นแบบ
สรุปเป็นเรือเจ้าพระยาเลย
เรือเมล์ 10 บาท
เออ
ลูกๆเป็นไงบ้างคะน้องๆเป็นไงบ้าง
แต่ว่าพายุเขาเป็นคนชอบนั่งเรืออยู่แล้วก็เลยถือโอกาสแบบพาไปนั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ชิลดีค่ะ
นางชอบไหมพี่ชม
เขาชอบเขาเป็นคนชอบแต่ว่ามีแค่พายุแต่ว่าสายฟ้าเขาแยกไปเดินห้างกับพ่ออะไรเงี้ยแล้วตอนหลังก็คือเหมือนเขาก็พาวนแบบใกล้ๆอ่ะแบบไม่กี่ป้ายอ่ะแล้วก็นั่งกลับมาอะไรเงี้ยค่ะ
เด็กๆค่ะ เพราะว่าพี่พาเขาใส่บูอยู่แล้ว adventure ชอบ
คือเขาชอบนั่งเรือ
หลายคนก็แซวว่าโอ้โหแม่พาลูกลุยทุกอย่างเลย
ค่ะ
เออ
ชมเป็นครอบครัวติดดิน
เออ ชมเป็นครอบครัวติดดินคุณแม่
อะไรนะจ๊ะ อ๋อ
พาลุยได้ทุกอย่าง
ก็เป็นประสบการณ์ให้เขาเลยก็จริงๆถ้าเราไม่ได้มีลูกบางทีเราก็มองอีกมุมนึงนะถ้าเราไม่ได้มีลูกอะไรเงี้ยหลายๆอย่างเลยเราก็จะไม่ได้มาทำ
พี่ชมก็ครั้งแรกเหรอคะหรือว่า
เคยนั่งเรืออยู่แล้วสมัยเด็กๆเลยก็นั่งกับแม่อะไรเงี้ยแบบแม่พานั่งอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็
อ่า พอมีพายุแล้วจะเป็นอีก feel
พอก็จะเป็นอีก feel หนึ่ง
แม่ยืนตรงกลางนิดนึง
ไม่ได้ยินไง
ไม่ได้ยินเอาเดี๋ยวเข้าไป เออเสียงมันดังนะ
ค่ะ
ก็คือเรียกว่าถ้าเขามีโอกาสเราก็อยากไปพาเขาเปิดประสบการณ์ไปเรื่อยๆเนาะแม่เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
จริงๆเราไม่ห่วงเวลาเลี้ยงลูกเราแบบค่อนข้างปล่อยอย่างนี้อยู่แล้ว
ก็ปล่อยแต่ว่าก็อยู่ในสายตาคือพ่อแม่ทุกคนก็ห่วงแหละค่ะก็ห่วงแหละ ค่ะ
แล้วพี่จะพาไปพร้อมกันเลยไหมคะสามคน
ก็แล้วแต่ใจเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเอาเจ้าเกลด้วยก็อาจจะทุลักทุเลนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าไหนจะรถเข็นไหนจะอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็เลยไปกับอีกกลุ่มหนึ่งวันนั้นแต่ว่าคุณพายุเขาก็แบบเขาอยากนั่งเรือจริงๆก็
ตัวเล็ก
อันนี้คือเขาบอกพี่ชมเองหรือว่าพี่ชมแบบถามความสมัครใจ
ต้องไป คือจริงๆก็คือมีญาติที่เขาต้องไปกันอยู่แล้วแล้วเราอ่ะก็ต้องพาไป เพราะว่าญาติมาจากอเมริกาอะไรเงี้ยฮะเราก็ต้องพาไปแล้วก็คนอื่นเขาก็ขอบาย
วันนี้ก็เลยเสนอ แต่คนนี้ทำไม
พอ พ่อเขาก็ขอบายแล้วก็พาพี่สายไปแบบไปอะไรอะแวนโกะอะ
พาไป ไปเรียนวาดรูป่
ใช แต่ว่าคุณพายุเขาอยากเราก็เลยแบบเหมือนแบบ นำ ญาติเราลงไปก่อนแล้วพายุเขาก็ขอไปด้วยอะไรเงี้ย
จริงๆทั้งสองคนตอนนี้คือทางเริ่มชัดเจนเลยอะค่ะว่าแบบคนนี้
คนละแนว
ชอบอะไร
ชอบกีฬาคนนี้ชอบ artist คนนี้อะไรอย่างเงี้ยแม่
เอาจริงๆชมว่าตอนนี้คือให้ทำแบบหลากหลายมากค่ะยังไม่ได้ว่าแบบยังไม่ได้เจาะจงว่าจะให้เขามุ่งไปทางไหนอะไรเงี้ยคือยิ่งช่วงเนี้ยแบบปิดเทอมอะกิจกรรมคือให้ทำทุกอย่างกีฬาให้เล่นหลากหลายอะไรเงี้ย เต้น
เต้นด้วย
ดนตรี ภาษาไทยภาษาจีนภาษาอังกฤษเลข
เรียนหมดเลย
ว่ายน้ำต่อยมวยเทควันโดฟุตบอลอะไรเงี้ยคือให้ทำ
ตารางกิจกรรมแน่น
ทุกอย่างใช่ก็คือแล้วก็จะถามเขาว่า
ชอบไหม
อยากทำอะไรอยากทำอะไรแล้วอย่างที่โรงเรียนเขาเองอะไรเงี้ยเวลาเปิดเทอมเขาก็มีกิจกรรมให้เลือกมีแบบอะไรเยอะแยะก็คือด้วยวัยชมว่าเขาต้อง explore ก่อนอะตอนเนี้ยมันเราก็ยังไม่รู้หรอกว่า
ชอบอะไร
จะชอบอะไรแต่ว่า เราก็ถือว่าให้โอกาสเขาที่แบบได้ลองหลายๆอย่าง
แต่เขาก็ยินดีใช่ไหมคะ
แล้วพอเขาไปเรียนหลายๆอย่างเขาพอไปเรียนหลายๆอย่างเขาบอกไหมคะว่าเขา
อะไรนะ
ชอบอะไร
ชอบแบบไหนชอบอะไร
บางทีก็แล้วแต่อารมณ์เขาแต่ว่ามันก็อาจจะเริ่มเห็นแล้วแหละว่า ยูจะชอบเลขยังวิจะชอบเลขแต่พี่สายเขาจะชอบเรียนภาษา
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยก็จะเริ่มเห็นแล้วว่า
ใครเป็นทางไหน
ใครจะแบบว่าถนัดทางไหนอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ว่าคือไม่เหมือนกันขนาดเรื่องเลขกับภาษายังไ
ก็ชอบไม่เหมือนเออชอบไม่เหมือนกัน แต่บางทีเราก็ไม่รู้ว่าชอบที่ตัววิชาหรือว่าชอบครูอันเนี้ย
อ๋อ
เออก็
แม่ก็ต้องลองไปเรื่อย
เออ ก็เราก็เออก็ได้แต่ explore ไปอะไรเงี้ย
ครูสวยเหรอคะแม่หรือว่าครูใจดี
ก็อาจจะแบบเหมือนเขาอาจจะถูกจริตกันอะไรเงี้ย เพราะว่าจริง ๆ เด็กวัยเนี้ยเวลาเรียนมันก็อาจจะไม่ได้แบบเรียนก็ไม่มันจะไม่ได้เรียนตรงๆ แต่มันจะสอดแทรกกิจกรรม สอดแทรกแบบอะไรเงี้ย บางทีก็อาจจะไปถูกใจวิธีของครูอะไรอย่างเงี้ย เออค่ะ
แต่ก็เรียกว่าแม่ไม่บังคับ
ไม่บังคับไม่บังคับ
เอาที่ลูกชอบ
ใช่
เหมือนแม่ก็ค่อนข้างที่จะ open ทุกกิจกรรมให้ลูกๆเลย
ก็เราว่า เราควรจะเปิดโอกาสให้เขาอะไรเงี้ย เออ คือถ้าเรานึกย้อนไปตอนเด็ก ๆ เราก็ไม่ได้โอกาสเราไม่ได้แน่นขนาดนี้อะไรเงี้ยมันก็ เราว่ามันก็คือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะให้เขาได้นะก็คือแบบให้โอกาสเขาได้แบบ explore อะไรเงี้ย
แม่อีกเรื่องหนึ่งล่าสุดคุณพ่อพาลูกคลิปที่
ออกกำลังกาย
พาลูกๆไปออกกำลังกายในฟิตเนสเนาะแม่เนาะไปบ่อยไหมแบบนี้กิจกรรมอย่างนี้
ค่ะ ก็ไปช่วงนี้ปิดเทอมค่ะปิดเทอมก็อาจจะมีตามๆกันไปบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
เติม ไปด้วย
ใช่
แล้วตามคุณพ่อเขาไปเล่นด้วย
ใช่บางทีก็ตามแม่แล้วแต่ใช่
วุ่นวายไหมแม่เวลาเข้าไปหลายๆคน
ก็นิดนึงอ่ะนิดนึงแต่ว่า ก็ส่วนมากก็จะต้องให้มีพ่อเขาไปด้วยแหละ เออค่ะเขาถึงจะเอาอยู่
เพราะว่าพ่อจะพาเล่นพาดู
เพราะว่าผู้ชายด้วยกันใช่ เราจะแบบว่าขี้เกียจวิ่งตามไงเรา
ดูเขาก็ดู joy นะคะพี่ชมกับการออกกำลังกาย
enjoy ก็วัยนี้เขาก็เริ่มแบบเด็กผู้ชายอะเขาก็จะเริ่มเห็นพ่อแบบว่าเป็นไอดอลเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็จะแบบเวลาเขาทำกิจกรรมกับพ่อเขาก็จะแบบเพลิน แล้วพ่อก็จะไม่ได้แบบจุกจิกบ่นเหมือนแม่ คิดว่าเหมือนกันทุกบ้านค่ะ
ส่วนใหญ่เขาแบบว่าชอบอะไรเห็นป๊าป๊าเป็นไอดอลเรื่องไหนอะไรอย่างเงี้ย
ทุกเรื่อง
เด็กๆทุกเรื่อง
ทุกเรื่องเด็ก
ป๊าป๊าเท่ป๊าป๊าหล่อ
ใช่ ใช่
ป๊าป๊า perfect หมดในสายตา
ทุกเรื่อง ใช
บอกว่าทำอะไรก็อยากทำตาม
่ใช่ ใช่แม่ดุ
อ๋อ
ใช่แม่ดุแม่บ่น
จำคำเดียวว่าแม่ดุ
<laughs> ใช่
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ